นี่ครับวันนี้เราจะทำน้ำพริกหมูสูตรของผมเองใส่เพิ่มเติมด้วย นี่ครับมะแขวน หรือไอเนี่ย หม่าล่าไทยนี่ ตำก่อนนะครับ ไม่คั่วผมไม่คั่วสูตรผมไม่คั่ว นี่หมูเรา หมูบด นี่ก็มี หอมแดงกระเทียม ผักชีต้นหอมแพงไม่ซื้อใส่หอมแดงกระเทียม เจียวสองอย่างนี้ก่อนคั่วให้สุกเลยนี่สองอย่างนี้อันนี้ใส่ทีหลังสุด อันนี้ก็น่าจะใส่พร้อมกันนี่แหละเพราะว่าครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่จะใส่นะ จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ทุกทีทำจะไม่ใส่จะใส่เป็นมะขามเปียกแทน แต่วันนี้ มะขามเปียกไม่มีหมด จะใส่อันนี้แทน ลองดูกันนะ ตอนแรกว่าจะไม่ใส่ มะขามเปียก พอดี ไปเจอในตู้เย็น ก็เลยเอามา <laughs> ใส่มะขามเปียกด้วย อันนี้ก็ยังคงจะใส่เหมือนเดิม มะแขวน มือมันดำนี่ไม่ใช่อะไรนะคนดำ อันนี้เล็บ โดนทุบ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ผัดนี่ก่อนนะ นี่ ใส่น้ำมันไปก่อน ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะบอกเลยไม่ต้องเยอะนี่ไม่ต้องเยอะ นิดหน่อย รอมันร้อน รอมันร้อนแล้วก็ใส่หอมสับกระเทียมสับลงไป นี่ไม่ได้ตำนะสับเอา ทุบๆให้มันแตกแล้วก็ สับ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  ใส่มาแล้วแล้วก็ผัด ให้มันหอมไปเลย พอมันหอมแล้วก็ใส่หมู หมูนี่ เดี๋ยวค่อยใส่ยังไม่หอมเลยรอก่อน พอกระเทียม กับหอมแดงมะแขวนหอมดีแล้วก็ใส่นี่ลงไป นี่แหละ ของจริง แล้วก็คั่วต่อ คั่วไปสักพักแล้วก็เติมน้ำอุ้ย โอ้มือเดียวไม่มีมือจับกระทะ เติมน้ำลงไป แล้วก็คั่วให้หมูมันสุก พอ ถ้ามันไม่สุกเองเราค่อยเติมน้ำใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ ระหว่างที่คั่วผมก็จะใส่พริกป่นแล้วก็ปรุงไปพร้อมเลย ใส่พริกป่นเลย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆ อันนี้ชอบเผ็ดนะ ล่อไปสัก 3 ช้อนไปเลย นี่ แล้วค่อยชิมดูอีกทีนึงว่ามันเผ็ดแค่ไหน แล้วก็ค่อยปรุงเพิ่ม ผมก็จะปรุงว่า เครื่องปรุงก็จะมีแค่ซอสหอย รสดี ชูรส แล้วก็น้ำตาล จบเลย ผมก็จะใส่นี่ น้ำมะขามเปียก นี่คือปรุงไปเสร็จแล้วนะครับ ในเวลาปรุงอ่ะ ให้มันออกเปรี้ยวมะขามหน่อยๆ ออกเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดนึง น้ำตาลจะใส่เยอะนะ ถ้าใส่รสดีแล้วอ่ะ พยายามจะใส่น้ำปลา มันจะเค็ม นี่ก็จบแล้ว แต่จะชิมดูแล้วก็ เมื่อกี้ก็ใส่พริกเพิ่มอีก 2 ช้อน ชอบเผ็ดๆ นะเนาะ เผ็ดแสบตูด บอกเลย อร่อยแล้ว จบ โอ้ เผ็ดมาก นี่ครับ เสร็จแล้ว อร่อยด้วย ปิดเตาเลย ใส่ผักชี แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ครับ น้ำพริกหมูก็จะประมาณนี้ ทำง่ายมาก อร่อยด้วย เป็นเมนูเปลืองข้าวก็ว่าได้ มีผักเยอะๆ ดีมาก แตงกวาอย่าขาดเลย มะระเงี้ย เข้ากันดี โอเคครับ ก็กินอีกสักช้อนหนึ่ง <laughs> โคตรดี ครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่เลย น้ำพริกหมู เมนูเปลืองข้าว